ตอนดาร์กอาว ทางบ้านเธอคืนนี้เหรอสุดยอดเลย
เด็กๆเร็วหน่อยฉันก็มีงานนะ
แต่ว่าไม่ได้ฉันต้องช่วยพ่อแม่ที่ร้านน่ะนะ
อีกแล้วเหรอเธอช่วยมาทั้งอาทิตย์แล้วนะ
เกมออนไลน์อย่างนั้นเหรอว่าง
แจ๋วนายมาดูอาวุธเสริมฉันก่อนแล้วนายจะทน
เด็กๆให้ไวไปกันได้แล้ว
ไอ้ลืมไปเลยต้องเรียนภาษาจีนนะ
อีกแล้วเหรอไม่ได้เล่นตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ขอโทษนิโน่
เอาเบิร์ด
ยินดีรับใช้ครับ
ฮูกฮูก
ขออีกครั้งผมไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับ
ฮูกฮูก
ขออีกครั้งผมไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับ
ฮูกฮูก
ขออีกครั้งผมยินดีรับครับขออีกครั้งขออีกครั้งขออีกครั้ง
ตอนนี้คือเวลาของเอา ฮูกฮูก
โอ้
ฮูกฮูกง่ายคุณมิเชลวิสเกอร์ป่วนอีกแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนี่คือภารกิจของเอาฮูกฮูก เล็บนกฮูก โอ้ ฮูกมาแรงเงี้ยว
คุณคิดว่าจะใช้ยังไงคะ
ก็ต้องลำบากกว่านี้นะถึงจะหยุดอาวได้ มาเมียวเมียวมาหาอาว
โอเคฉันเรียกดับเพลิงแล้วนะ
ไม่ต้องหรอกคุณมิเชล โอ้โอ้วิสเกอร์อยู่นิ่งๆมานี่นะ
คุณเดโมเอาสัปดาห์นี้5 ครั้งแล้วนะที่ต้องช่วยคุณนะคะ
สักวันจะเจ็บจริงเอานะใส่หมวกกันน็อกหน่อยเถอะนะ
นายก็ไม่ใส่หมวกนี่
คุณเอาเราบอกแล้วนะคุณไม่เหมือนเราเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริง
พร้อมพลังซูเปอร์ฮีโร่กับชุดเวทมนต์
ฉันรู้แต่ฉันฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริง เร็วเข้าพวก
ความสำเร็จของ Ladybug กับแคทนัวเป็นแรงบันดาลใจให้ทำตัวเหมือนซูเปอร์ฮีโร่แต่นี่ดีจริงเหรอไปที่คาร่าคอนทาร์ดเลยค่ะ
วันนี้ Ladybug กับแคทนัวได้ช่วยเหลือซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ที่เรียกตัวเองอาว
ขอบคุณคำแนะนำจาก Ladybug กับแคทนัวเพื่อนผมครั้งหน้าผมทำได้ดีขึ้นแน่ ผมจะพิจารณาอาวุธตัวเองและฝึกเพิ่มเมื่อใดมีความอยุติธรรมก็ต้อง มีเอา บอกเอา โทษที
ฝากอะไรไหมคะ Ladybug แคทนัว
คือว่าเขาเป็นคนดีแต่เด็กๆในปารีสอย่าเลียนแบบนะโอเคไหมมันอันตรายมากๆ
ถูกต้องแล้วล่ะอย่าทำแบบนี้ที่บ้านนะ
อีกด้านเกิดคำถามขึ้นกับคนปารีสว่าใครอยู่เบื้องหลังหน้ากากอาวซูเปอร์ฮีโร่ซุ่มซ่ามที่สุดของปารีส
ครูใหญ่ครูเดโมคริสน่ะตั้งใจดีแต่สุดท้ายเหลวมากเลย
เราไม่มีเวลาคอยระวังให้เขาด้วยอะ นี่มันงานเต็มเวลาชัดๆเลย
เราน่าจะโน้มน้าวให้เขาหยุดเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบขู่ให้เขากลัวเป็นไง
ทำลายความฝันเขาน่ะเหรอไม่อะในทางกลับกันเราควรช่วยให้ฝันของเขาเป็นจริงเขาบอกว่าอยากเป็นฮีโร่แค่วันเดียวก็ยังดี
โอ้ได้เลยถ้าเขาได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่สักวันเขาจะต้องมีความสุขและเลิกทำแบบนี้เยี่ยมไปเลยสาวน้อยเราต้องหาวิธีสินะ
ฉันพอจะมีวิธีนะ อ๋อ ฮะ อ๋อ
ซาบรีน่าฉันคิดว่าเธอจะทำการบ้านให้ฉัน
ได้สิ
โทษทีแต่คืนนี้ฉันต้องช่วยพ่อกับแม่อีกแล้วแต่พรุ่งนี้ว่างแน่ๆ
ทุกคนให้ไวเร็วๆกันหน่อย
โทษทีนิโน่อีกแล้วนะแต่พรุ่งนี้น่าจะว่างแล้วล่ะ
งั้นเหรอ
ฮะ Ladybug แคทนัว ว้าว
พร้อมหรือเปล่าอัลเบิร์ต
ขออีกครั้งผมไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับ
เล็บนกฮูก
สิ้นสุดการทดลองครับ
อ๋อ ฮัลโหล
นั่นเอาใช่ไหม
นั่นใครน่ะรู้ตัวตนฉันได้ยังไง
ฉันคือการ์ดบอร์ดเกิร์ลซุปเปอร์ไวร้ายฉันจับ Ladybug กับแคทนัวไว้แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยด้วยเอา
ช่วยทีเอา
ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้นะ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ปล่อยและฉันไม่บอกแกแน่ว่าจับเขาไว้ที่ลานปลัสเดวอช
ฮ่าฮ่าแกบอกมาเองนะการ์ดบอร์ดเกิร์ลแกจะต้องเจอกับความโกรธของเอา
แล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ยอดเยี่ยม
ทีนี้ก็ใส่ชุดนี้นะ
แน่ใจนะว่านั่นคือชุดน่ะ
ก็ใช่นะสิ
ยอมซะเลดี้บัคแคทนัวฉันปีศาจการ์ดบอร์ดเกิลจะชิงมิราคิวลัสมาใครก็ช่วยเธอไม่ได้
แย่แล้วตุ้มหูฉัน
พวกเราแย่แล้วล่ะ
ฮู้ฮู้
เอา
เล็บนกฮูกฮูกฮู้
โอ้คุณเดโมคริสเป็นอะไรไหมไม่บาดเจ็บใช่ไหมคะ
ฉันไม่ใช่คุณเดโมคริสฉันคืออ้าว เธอเปิดเผยตัวตนของฉัน
ขอโทษค่ะคุณเดเอาเราไม่ได้ตั้งใจ
อย่าเข้าใจผิดนะ
แผนพังหมดเลยเลดี้บัคเธอทำดีที่สุดแล้ว
ใช่หวังว่าคงจะไม่มีใครได้ยินนะ
ตอนนี้เรารู้ตัวชายที่อ้างตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของปารีสกันแล้วออลก็คือครูใหญ่ของโรงเรียนมัธยมฟรองซัวดูปองค่ะคุณเดโมคริสนั่นเอง
คนไม่เอาไหนที่สุดในสัปดาห์นี้คือผู้มาแรงในโซเชียลคุณเดโมคริส
ฉันไม่ใช่คุณเดโมคริสฉันคืออาว
<laughs> ตลกดีใช่ไหมล่ะ <laughs> อ้าว
อ้าว
อับอายเจ็บปวดและความฝันแหลกเหลว บินไปเลยอากุม่าน้อยแล้วเปลี่ยนร่างฮีโร่ผู้ล้มเหลว ดาร์กอาวฉันคือฮอกมอสจากนี้ไปนายจะมีพลังวิเศษและอาวุธน่าเกรงขามไม่มีใครหรืออะไรเอาชนะพลังของนายได้และถ้านายอยากจะเป็นฮีโร่หนึ่งเดียวของปารีสสิ่งเดียวที่นายจะต้องทำคือกำจัดเลดี้บัคกับแคทนัวแล้วเอามิราคิวลัสมาให้ฉัน
นี่คือภารกิจของดาร์กอาว ชาวปารีสทั้งหลายตั้งใจฟังฉันให้ดีๆ แค่ขยับเพียงเล็กน้อยฉันก็จะปล่อยเชือกที่มัดรถเมล์ไว้แล้วสัตว์ในรถก็จะหล่นลงมาทับแมวน้อยที่น่าสงสาร <laughs>
ทิกกี้ฉันว่าเรามี
ปัญหาใหญ่แล้วอ่ะ
และถ้าใครจะเข้ามาช่วยสัตว์พวกนี้ขอเตือนนะมีไนโตรเจนเหลวมัดไว้ที่ฐานของหอไอเฟลซึ่งจะแช่แข็งที่-700 องศามันทำให้บอบบางกว่ากระจกจนถล่มได้ส่วนรถเมล์ก็จะทับแมวเหมียวน่ารักนั่น <laughs> Ladybug แคทนัวทางเดียวที่จะช่วยสัตว์พวกนี้ได้คือส่งมิราคิวลัสมาให้ฉัน ฉันให้เวลาแค่10 นาที ติดตามสัญญาณเอาไว้
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ คิกกี้ฟัดออนฮ่า
เอาเบิร์ดปล่อยสัญญาณ
ยินดีรับใช้ครับ
เยี่ยมที่สุด
ว้าวครูใหญ่คงจะโกรธมากแน่
ใช่เราเปิดเผยตัวตนเขานี่นะ
เราต้องเก็บตัวจุดระเบิดแล้วก็หยุดแผนนี้ซะ
ฉันไปคุยให้เขาเขวได้นะ
นั่นแหละงานของแมว ส่งข่าวเรื่อยๆด้วยล่ะ
คู่คุณเดโมคริส
ฉันไม่ใช่คุณเดโมคริสฉันคือดาร์กอาว
เรามาคุยกันเถอะมาเป็นทีม3คนกับเราไหมคุณจะได้มีพลังจริงๆยังไงล่ะ
Ladybug อยู่ไหน
ตะขอเหล็กบูมเมอแรงสายคาดเอวอาคุมาต้องอยู่ในอาวุธสักอย่างแน่
ใช่แต่อันไหนอะ Ladybug กำลังมาแล้ว
งั้นนายก็เอามิราคิวลัสใส่ลงในกล่องกลางสนามก่อนเลยไม่งั้น
ตูมโอเคเข้าใจแล้วล่ะ หาตัวจุดระเบิดด้วย
เข้าใจแล้ว ตานายแล้วแคทนัว เฮ้ย
ฮ่า โอ้อุ้ย เร็วจังนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะช่วยแมวเหมียวฮ่า
ทำไมถึงเกลียดแมวนัก
ฮีโร่น่ะไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะดาร์กอาว
ส่งมิราคิวลัสมาไม่งั้นได้เห็นดีนะ เล็บนกฮูก
โอ้โอ้ แคตาคลิซึม
นี่จะเป็นจุดจบของพวกแก
ลัคกี้ชาร์ ปากกาหมึกซึมเหรอ
เอาไว้ทำอะไรใช้ขอลายเซ็นเขางั้นเหรอ ฉันจะไปบิดระเบิดนะสาวน้อย เฮ้ย อะ อะไรกันเนี่ย
โอ้มาแรงฮึบฮะ
ก็
อัลเบิร์ตเปิดเครื่องฟักได้ ฉันคือผู้พิทักษ์ปารีสฉันคือดาร์กอาว
เวลายังวิ่งอยู่เลย
อะไรนะเป็นไปไม่ได้อะ ถอดเร็วสิขอร้องอะ
ดูเหมือน รสวิปครีมอะ
ไม่นะ
หมดเวลาอัลเบิร์ตทิ้งรถมา
ว้า
กลัวละสิมันคือโฮโลแกรมทั้งหมด เป็นยังไงล่ะความรู้สึกที่ต้องพ่ายแพ้และอับอายคิดว่าฉันจะทำร้ายลูกแมวเหรอ ต่อไปคือกับดักของจริงห้องที่แกอยู่จะใส่วิปครีมลงไปวิปครีมหนาจนว่ายไม่ได้เหลวจนลอยลำบาก
เขาแบบไม่มีแลคโตสนะ
พวกแกจะจมและตายอย่างนุ่มนวลเว้นแต่จะยอมแพ้แล้วส่งมิราคิวลัสมาให้ฉัน คิดว่าฉันไม่เห็นแล้วจะเปลี่ยนมันได้เหรอ Ladybug เธอหนีไม่ได้ถ้าไม่ส่งมิราคิวลัสมาเดี๋ยวฉันก็ไปขุดจากวิปครีมของอาวก็ได้
เขาพูดถูกเราจบแล้ว
ไม่หรอกยังสิ
ฮะ
นายชนะดักเอา
ฉันชนะแล้วเยี่ยมที่สุดดาร์กอาว
หลับตานะห้ามแอบมองด้วย
อย่าทำแบบนี้
เชื่อฉันสิ Spot off
คลออิน
ฮะอ๋อ
มิราคิวลัสส่งมาแล้วครับ
ทีนี้ฉันก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนเดียวของปารีสซึ่งฉันรักษาสัจจะอัลเบิร์ต
วิปครีมของอาวปิดการใช้งาน
ดาร์กอาวส่งมิราคิวลัสมาให้ฉัน
อัลเบิร์ตส่งไป ฉันสุดยอดที่สุด
มันเป็นของฉันแล้วพลังกาซ่าของเลดี้บัคกับพลังทำลายล้างของแคทนัวใครที่รวมมิราคิลัสทั้งสองอันนี้ได้ก็จะสามารถทำความฝันให้เป็นจริงและลบอดีตได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่ ดาร์กเอาเลดี้บัคกับแคทนัวหลอกนายนี่มันมิราคิลัสปลอมที่ทำจากแป้งปั้น
แคตาคลิซึม
ฮะ เป็นไปไม่ได้แกทำได้ยังไง
เฮ้ยคิดอะไรอยู่อะซูเปอร์ฮีโร่น่ะไม่ยอมเผยตัวหรอกฉันนึกว่านายรู้ซะอีกฉันมีทั้งแผน1แผน2ไปจนถึงแผน100โน่นคิดว่าเราจะให้มิราคิวลัสกับนายน่ะเหรอเราคือซูเปอร์ฮีโร่เราคือเลดี้บัค
กับแคทนัว แล้วฝากทักทายฮอกมอสด้วยขอให้ชอบของเล่นใหม่
ทำลายมันสดาร์กเอาถ้าทำพลาดอีกก็บอกลาพลังที่นายมีได้เลย
พวกแมลงควบคุมวิถีเอาเบิร์ดเฮีย
เรายังไม่รู้ว่าอาคุมาเขาอยู่ที่ไหน
แต่เรารู้ว่าไม่ได้อยู่ในอาวุธ กันให้ที ลัคกี้ชาร์ การผจญภัยของอัศวินอาวเล่มที่1
จะชนะฉันด้วยการอ่านหนังสือให้ฟังเหรอเลดี้บัค
อัศวินอาวมีคู่หูนั่นก็คือดาร์กอาว
จับได้แล้วสาวน้อย
อาคุมาที่เปลี่ยนดาร์กอาวไม่ได้อยู่ที่เขามันอยู่ในห้องเขาอย่าปล่อยเขาแค่นวลฉันจะไปที่โรงเรียนนะ
เห็นไหมอ่านการ์ตูนก็ช่วยคนได้นะ
เอาบอทเอาวิงส์เฮีย
แมวปะทะหนูแต่คิดว่าใครจะชนะล่ะ
นกต่างหาก
คอมพิวเตอร์ใช่แล้ว
ฉันมาแล้วอัลเบิร์ต
นี่
ตอนจบดาร์กอาวชนะเสมอเธอควรอ่านการ์ตูนให้จบเลดี้บัค อ้าว โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ไม่ไม่ไม่
ไม่มีความชั่วร้ายแล้วอาคูมาน้อย ทำลายความชั่วร้าย ได้แล้ว bye bye ผีเสื้อน้อย Miraculous Ladybug
เลดี้บัคแคทนัวมาทำอะไรในห้องฉันน่ะ
ชนหมัด
ชนหมัด
เลดี้บัคแคทนัวฉันใกล้จะทำลายพวกแกได้มากขึ้นทุกๆวันพวกแกจะเป็นแค่ฮีโร่ในหนังสือประวัติศาสตร์เท่านั้น
ขอเสนอผู้ชนะของสัปดาห์นี้อีกครั้งฮีโร่คนใหม่ของปารีสอ้าวฮุกฮู
การโทรหาหน่วยดับเพลิงเป็นเรื่องที่ถูกต้องดีมากคุณเด คุณเอา
ยินดีรับใช้กัปตันเมื่อไรต้องการผู้ช่วยเขาจะอยู่นั่นอ้าว
ฮู้ฮู้
ฮู้ฮู้ ไงคุณเดคืออ้าวขอถ่ายรูปด้วยได้มะพูดฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้
ดูแลสวนแจกผ้าห่มให้คนไร้บ้านให้อาหารสัตว์เอากางปีกของเขาแล้ว
ซุปเปอร์ฮีโร่ในแบบของตัวเอง
ทีนี้เราก็มีเวลาเพิ่มขึ้นแล้วล่ะสิ
ชวนฉันดูหนังหรือไง
เสียใจฉันสัญญาว่าจะไปหาเพื่อนนะแล้วเจอกันนะแมวเหมียว
จริงๆนะมาริเน็ตฉันคือ Cardboard Girl อยากให้เธอเห็นจังเลยสุดยอดมาก
นี่ Triple Dragon Kick สุดยอดมาริเน็ตชนะ
ฮะไม่นะฉันไม่ทันดูขี้โกงนี่นะ <laughs>